นะมา
จะขอพรอาจารย์นะคะไม่ใช่
เอาอะไรอาจารย์เอาหัวแล้วเอาอะไรบอกดิเอาแต่หนุ่มๆอย่าง
เอาเมื่ออาจารย์เข้าแล้วว่าเป็นอย่างขอแบบสุขภาพ
เดียว เชื่อไหมคนเจ็ดสิบอะถามนี่ดิเจ็ดสิบอะขอพรมาผมอะได้ยังได้ยังยังได้ได้ผัวแต่งงานอยู่ฝรั่งนะ
มันแล้วแต่อันนั้นแล้วแต่จะเป็นไป
อ่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตอนนี้ขอสุขภาพนะคะ
ค้าขาย
อาจารย์ค่ะ
โอเค
ลูกศิษย์ขอพรอาจารย์นะคะ ขอให้อาจารย์แข็งแรงเช่นกันนะคะ
จ้าอ่ะขอให้สุขภาพดีนะเจอแต่สิ่งที่ดีเด้อนะโอ้ยมียักษ์ด้วยนะอ่ะนะหากินหากินเด้อเปิดร้านลาบก้อยนะดัง ๆ เด้อนะเออให้คนเปย์เยอะ
จะอู้สาธุค่ะ ลูก
ชอบเลย
คิวต่อไป
เอาอันนี้เอาอะไร
ขายที่ได้ค่ะ
เอาไข่ที่ได้เอาเป็นหน้า
ไม่ขายที่ตัวเอง
ที่ตัวเองไปออกไว้ได้เลยอ่ะแล้วเท่าไหร่หมด
ค่ะ
ได้เยอะไหม
ข้อสี่สิบสี่ไร่ขายหมดเลย
โอเคขอให้ขายได้
ขายได้เร็วนะอาจารย์จะได้ไปหาอาจารย์
จ้าโอ้ยขอได้เด้อนะขายได้นะ
เออลูกเออเป็นคนตักไป
เอาไป
ไปก่อนถอดรองเท้า
เอาไหมแข็งแรงแข็งแรง
ขอแข็งแรง
เออของแข็งแรง
แข็งแรงแล้วก็ขายออนไลน์ที่จ้ะ
ขายออนไลน์ด้วยขายแล้วออนไลน์วะ
ขายพวกครีมทาหน้าทับผิว
โอ้โหโอ้ยขอให้ได้เอาขอให้แข็งแรงไอ้หนู
เดี๋ยวซูมหน้าก่อน
ดูหน้าโอ้ยเอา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 ไง
นะตักมาให้ป้าหน่อย
เขาแก่กับลูกน้องในยุคเมือนเมือนญาติแท้
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็มันเขาเรียกอะไรตายแล้วเกิดใหม่นะชีวิต
จ้า
ดีขึ้น
ให้อาจารย์อายุยืนยาวนะจ๊ะเด้อขอขอลูกศิษย์ก็ขออายุยืนยาวขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะสาธุจ้ะ
เออเอาจ้ารวยๆเด้อนะเออทุเรียนออกผลดีได้ดีนะ
โอ้เป็นแสนล้านเลยเด้อ
จ้าจ้า
จ้าแม่ทำไม่ไหวแล้วกันทีเนี้ยถ้ามันผลิตออกมาขอทุเรียนกินก็พอแล้วผมอะ
ค่ะอาจารย์
ไปเยี่ยมมาคนทุเรียนใส่รถไป
เออเอาจ้า
มีคนขายนะ
เฉลี่ยอีกประมาณกี่เดือน
อันนี้อันนี้บ่พอยังไงดอก
สองเดือน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอ
สุขภาพดีแล้ว
เพราะว่าเป็นความดัน
โอเค
จ้าแล้วก็ขายของ
ออนไลน์ป่ะ
ไม่ไม่
ไม่ออนไลน์นะ
ขายของตลาดนัด
โอเคพอขายดี
ปลูกผักปลูกอะไรขายนะคะ อาจารย์คะ
จ้า
ขอให้ขายได้ดีตลอดค่ะ
จ้าเอา
สาธุแล้วก็เออทำข้าวโพดอะไรเนี่ย
นะ
ขอให้ได้ราคาดีๆค่ะ อาจารย์ค่ะ
จ้า
ขอให้ได้ข้าวโพดเยอะๆ
ขอเยอะเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ย
ขอให้ข้าวโพด
ขอให้อาจารย์เอ้ยเอ้ยขอให้ราคาดีๆก็พอแล้วค่ะ
จ้าโอเคนะ
เมื่อกี้เท่าแก่ขอหรือเปล่า
จ้าขอให้ดี
ของ
ดีขอเด้อไป
สาธุค่ะอาจารย์ค่ะ
เท่าแก่ไม่ได้ขอเนี่ย
ขอให้ได้ราคาข้าวโพดดีๆก็พอแล้วค่ะ
นี่ก็ไม่ขออะไรหรอกขอให้มีโชคมีลาภได้เงินสร้างบ้านต่อค่ะอาจารย์
จ้าเอาเอาเอา
ทำบ้านยังไม่เสร็จได้แค่สองสามแสนยังไม่เสร็จ
ขอให้ได้โชค
เพิ่มค่ะ
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
โอ้ยไม่ ไม่กล้าซื้อเยอะขนาดนั้นค่ะอาจารย์
โอ้ยหนูก็แม้จะซื้อสิบบาทยี่สิบบาทจะได้ค่าบ้านไหมล่ะ ห้าร้อยคูณห้าร้อย
ซื้อแค่สองสามร้อยเลยค่ะอาจารย์
เอออ่า
โอ้ยเจอเท่าเจอ เจออาจารย์แล้วก็ตั้งโชค
ครับ ผมก็ไม่ได้ขออะไรหรอกครับ
จ้า
นั่นแหละ
ก็คือ ผมมีเมียสาว
อ๋อเมียสาวโอเค
ใช่ครับ ก็ขอให้แบบมีแรง คือสู้ต่อไป
อ๋อสู้อ๋ออ๋อมีเมียสาวขอให้สู้มึงออกไปโอเค
โอเคครับผม <laughs>
จ้าจ้าขอให้สู้นะโอเคเอามา
ใช่
อันนี้อันนี้นี่
ครับ เอามามา
ลูกชายนั่น
อันนี้เอาเป็นลูกศิษย์ก็เถอะอาจารย์เอาไปท่าน
ลูกชายเอา เออเอา
ที่
น้ำซะ
เอาเอาเป็นลูกศิษย์ก็ได้
อาจารย์นี่
ธุรกิจน้ำแข็งผมรุ่งเรืองนะครับเจริญ
เออเอาไปเลย
โอ้ยเอาเลยนะช่วยอะไรก็ช่วยแม่นะลูกเรียนอะไรจะดีจะดี
รุ่งเรือง ครับ
แน่
นะ อ่าโอเค รวยรวยรวยเด้อรวยเด้อ
ไม่เล็กเลยมีที่ใส่ไหมหนูมีที่ใส่ไหม
อาจารย์รู้เลยบอกให้ช่วย
เอาเอาไปเลยมามีที่ใส่ไหมยกลังไปเลย
เอาไงหนูนั่งยองๆก็ได้เดี๋ยวเขา
เอาละ
เอา
อันนี้ขออะไรจ๊ะ เอาเรียนให้จบ หรือจะเอาอะไร เอาหลายๆอย่างเลย
ขอรักกายแข็ง
อาจารย์ให้หมด
เอา
แรง
เอา
ขอหนูเรียนให้จบ
เอา
หา
มีงานท
หลายอย่างเลย
หาคนรวยๆมาขอค่ะอาจารย์
ำ
<laughs> ไม่ไม่อย่าไปพูดอย่างนั้นดิเขาพูดไปออกเลย
เอาเอา เอาอะไร
จริง
เออ ยังไม่ทันขอเลยอ่ะ
เอา
หนูก็ไม่รู้จะขออะไรแล้ว
ขอดิขอ ขอเลยอาจารย์ขอ
เออขอให้โชคดีแล้วกันเออขอให้เจอทางตัวเองโอเคป่ะ
เออหนูไม่ขอแล้วหนูจะได้อะไร
เออขอให้เจอทางตัวเองเด้อเอานะ อ่ะ
เออ
เจอทาง หมดหมดแล้วหมดแล้วโอเคโอเคนะอ่ะ
ตกใจ ไม่กล้าขอเลย
พูดว่าเป็น
โอเคที่โคราชปากช่องครับผม
อืม เนี่ยผมเนี่ยเวลาเข้าแบบนี้